สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ย่าหนิงออกมาดูที่นานะคะ ออกมาดูข้าวนะคะ ว่าข้าวออกรวงหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ กำลังจะออกรวงแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ ลมโวยๆ นะคะ ลมวอยๆ บรรยากาศดีจังเลยนะคะ ตอนเย็นๆ นี้นะคะ ก็ออกมาส่องดูข้าวนะคะ ว่าข้าวเป็นยังไงเนาะ จะพอออกรวงหรือยังเนาะนะคะ นี่ โอ้ ข้าวยายจันออกเยอะแล้ว ป้า อ๋อ โอ้โห ข้าวยายจันออกเยอะแล้ว โอ้ย ข้าวค่อยยังไม่ออกเลย ไปดูข้าวยายจันก่อน โอ้ โอ้ ยางเขาคือได้หลายแท้นอ โอ้ ยางเขาได้เยอะเลย ดูข้าวยายจันก่อนนะคะ อ๋อ ยางเขาได้เยอะเลย โอ้ นี่ข้าวยายจันนะคะ ก็เริ่มออกแล้ว น้ำก็แห้ง ฝนกำลังเริ่มจะมาอีกแล้ว ดีนะคะ ฝนตกให้เป็นบางช่วงนะคะ บางช่วงมันก็หยุดให้เรากรีดยาง แล้วก็ตกมาอีกรอบใหม่นะคะ โอ้ ดูสิ ออกหมดแล้วข้าวของยายจัน นี่นะคะ ของย่าหนิงยังไม่ออกเลย มาดูบรรยากาศตอนค่ำ สวยงามมากๆ นะคะ ที่กกตูมนะคะ สวยงามเย็นตานะคะ ข้าวก็สวยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ลมพัดโชยๆ นะคะ นู่นครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนจะตกมาอีกแล้ว โอ้โห นู่น โอ้ ที่นาย่าหนิงนะคะ นู่นนะคะ ตกหน่อยฝนเอ๋ย น้ำนาข่อยแห้งแล้ว หลังจากที่นอนอยู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ ไปกรีดยางเมื่อคืนนี้นะคะ นอนดึกมากเลย แล้วก็นอนอยู่ที่บ้าน ก็ไม่ได้ออกมาส่องที่นา มาหาส่องเบิ่งนาก่อนนะคะ แต่ก่อนเห็ดโคนนะคะ มันก็จะออกอยู่สวนยางนี่แหละค่ะ แต่ปีนี้มันย้ายไปอยู่ที่ออกที่ใหม่บ่ หรือว่ายังไงเนาะ ตอนนี้ฝนตก ปรอยๆ ดูบรรยากาศตอน เย็นตอนค่ำนะคะ ฝนตกแล้วจะกลับก่อนแล้ว เดี๋ยวจะ ถูกฝน วันนั้นไปฉีดวัคซีน แก้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วแหละคงจะไม่เป็นมั้งถูกฝนนะ ว่าจะไปเก็บหอยฝนก็ตกเก็บไม่ได้เลย โอ้โหย โอ้โห โอ้ยฝนตกแล้วเดี๋ยว เราก็จะกลับก่อนนะคะ ฝนตกแล้วฝนมาแล้ว นี่ค่ะรถประจำตำแหน่งนะคะ นาย่าหนิงก็อยู่นี่นะคะไม่ได้อยู่ไกลนะคะ ส่วนข้างบนนู้นก็เป็นบ้านหมู่14นะคะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะอ่อมหวายนะคะอ่อมหวายแกงหวายนะคะ ใส่ไก่นะคะนี่ค่ะตอนนี้ต้มยอดหวายก่อนนะคะ หวายก่อนนะคะส่วนหวายนี้เอาไว้นึ่งนะคะนึ่งหวาย ตัวนี้เอาไว้นึ่งนะคะนึ่งใส่บาตรนะคะ นึ่งเฉพาะยอดหวายนะคะ เรานึ่งจ้ำน้ำพริกก็อร่อยนะคะบางคนจะชอบกินนึ่งนะคะ นึ่งกินกระป่นก็อร่อยนะคะแต่นี่ย่าหนิงจะแกงบวบใส่ไก่แล้วก็หวายตอนนี้ต้มยอดหวายอยู่นะคะ นี่นะคะต้มยอดหวายใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือน้ำปลานะคะ ปรุงรสก่อนนะคะ ชูรสนะคะ เอาลงไปก่อนนะคะไก่นี่ก็จะเหนียวหน่อยนะคะเราก็จะอ่อมนะคะนี่นะคะ เราก็จะออมไก่นะคะออมไก่กับหวายนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารอนะคะเราก็จะเอาหม้อนะคะหม้อที่เดือดนะคะเราก็จะออม หน่อยนะคะเพราะว่าไก่มันก็เหนียวนะคะ ค่ะก็ตอนนี้ก็จะตำข้าวเบือนะคะ นี่ก็คือนางรักนะคะแล้วก็บวบนะคะ ตำข้าวเบือก่อนนะคะโอเคโอ้โหเสร็จแล้วนะคะนี่ป้าน่ากินจังเลย แกงไก่นะคะ ไก่บ้านนะคะ ใส่ยอดหวายแล้วก็ใส่บวบนะคะ อุ้ยน่ากินจังเลย เป็นตาแซ่บแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิตักออกก่อน อุ้ยเรียบร้อย อู้น่ากินจังเลย ไก่ก็มันมัน นี่ มันมาก กินโลด กินโลด กินเลย ไก่ก็มันขนาดนี้ กินดูสิแซ่บบ่ นี่ นั่นแซ่บบ่ เห็นบ่ อร่อยมากๆเลยนะคะ แกงร้อนๆนะคะ แกงร้อนๆ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็กินเลยนะคะ ไก่ก็มัน ยอดหวายก็อ่อนอ่อน กินกินป้า กินกิน เอาแกงถ้วยเดียวนะคะ กินได้ทั้งครอบครัวนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ครอบครัวอิ่มเลยนะคะ แกงถ้วยเดียว ก็มีทั้งยอดหวาย มีทั้งบวบ มีทั้งไก่นะคะ นะจามาชิมมึงแม่ แซ่บแท้เด้อ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ